ครับ สวัสดีครับ หลังจากตอนที่แล้วเป็นการติดตั้ง freebsd และติดตั้งได้สมบูรณ์แล้วนะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่ 2 นะครับ จะเรียนรู้วิธีการและคำสั่งต่างๆที่ใช้ใน freebsd นะครับ ก็เริ่มต้นก็บูตระบบที่เราติดตั้งไว้แล้วเข้ามานะครับ ครับผมเจอหน้าต่างแบบนี้ก็กด enter หนึ่งครั้งนะครับ ครับผมให้ใส่ login เป็น root นะครับ คือชื่อผู้ใช้สูงสุดนะครับ แล้วก็ใส่ password ที่เราตั้งไว้ตอนแรกครับ ครับผมตอนนี้ก็เป็นการล็อกอินเข้าใช้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ คำสั่งเบื้องต้นนะครับ คำสั่งแรกนะครับ เป็นคำสั่งแสดงรายละเอียดของเครื่องนะครับ ครับผมง่ายๆเลย คำสั่งนี้ก็เราใช้ระบบอะไรมันก็จะแสดงขึ้นมานะครับ ครับผมคำสั่งต่อไปนะครับ เป็นคำสั่งแสดง Directory ปัจจุบันของเรานะครับ ที่เราอยู่นะครับ อ่าครับ ตอนนี้เราอยู่ Directory root นะครับ ก็จะขึ้นโชว์ให้เห็นนะครับ อ่าต่อมาครับเป็นคำสั่งแสดงรายละเอียดนะครับ ใน Directory root ของเรา โดยใช้คำสั่ง ls นะครับ ตัว L บวกตัว S นะครับ ใช่ครับ ก็เจอแล้วนะครับ มีอะไรบ้างที่อยู่ใน Directory เราตอนนี้นะครับ มีโฟลเดอร์ไหนบ้างครับ ถ้าเป็น Windows นะครับคำสั่งต่อไปนะครับ เป็นคำสั่งสร้าง Directory นะครับ ง่ายๆครับ ครับคำสั่งนี้ครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อ Directory ของเรานะครับ ครับผมสร้างเสร็จแล้วก็กด Enter ดูนะครับ แล้วก็กด ls ดูนะครับ ครับผมก็จะเห็น Directory ชื่อว่า test ของเรานะครับ ทีนี้เป็นคำสั่งเข้าไปใช้ Directory ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ โดยใช้คำสั่ง cd นะครับ ตามด้วย Directory ที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ครับ cd แล้วก็ตามด้วยชื่อ directory นะครับ ตอนนี้เราก็จะอยู่ใน directory test แล้วนะครับ ก็ลอง ls ดูเหมือนเดิมนะครับ ครับผมไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ คำสั่ง ls ลบ l นะครับ ก็จะเห็น directory ที่มีรายละเอียดเพิ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะครับ total ก็คือเป็นศูนย์นะครับ ครับ ต่อไปเราลองสร้างอีก directory หนึ่งนะครับ test สองนะครับ ครับผม ตอนนี้เราสร้าง directory ชื่อว่า test สอง อยู่ในโฟลเดอร์ test เฉยๆนะครับ เราลอง ls ดูครับ ครับผม ตอนนี้เราอยู่โฟลเดอร์ test นะครับ แล้วก็ ls ดูจะเจอโฟลเดอร์ test สอง นะครับ ก็คือ directory test สอง นะครับ ครับผม ทีนี้จะเป็นคำสั่งย้ายนะครับ ย้าย directory test สอง เอามาไว้ที่ directory root directory root นะครับ ก็เป็นใช้คำสั่งนะครับ mv นะครับ แล้วก็ชื่อว่า directory ที่เราจะย้ายนะครับ test สอง นะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่เราต้องการที่จะย้ายไปนะครับ ครับผม เสร็จแล้วครับ ทีนี้เราก็ลองกลับมาที่ directory root ดูนะครับ cd แล้วก็ตามด้วย root นะครับ ก็กด ls ดูนะครับ ครับผม ตอนนี้ก็จะมีสอง directory นะครับ test แล้วก็ test สอง นะครับ ครับผม ต่อไปเป็นคำสั่งลบ directory นะครับ ใช้คำสั่งว่า r r m d i r นะครับ แล้วก็ตามด้วย directory ที่เราต้องการจะลบนะครับ ของการลบ test สอง นะครับ ก็ต้องพิมพ์ชื่อมันลงไปนะครับ กด enter เลยครับ เสร็จแล้วก็ ls ดูเหมือนเดิมครับ ครับผม test สอง ก็จะหายไปแล้วนะครับ ตอนนี้ ครับผมหลังจากคำสั่งพื้นฐานเบื้องต้นของการจัดการเกี่ยวกับแฟ้มข้อมูลเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ ต่อมาครับเป็นคำสั่งเกี่ยวกับการจัดการผู้ใช้นะครับ ใน FreeBSD นะครับ เริ่มต้นครับคำสั่งแรกนะครับ เปลี่ยน password ของ root เลยครับ ง่ายๆเลยครับ ครับ ก็จะมีพิมพ์ตามนี้เสร็จแล้วก็จะมีช่องให้ใส่ password ใหม่นะครับ ก็พิมพ์ใส่ลงไปเลยนะครับ ครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับ เกี่ยวกับการเปลี่ยน password ของ root นะครับ ต่อไปนะครับ เปลี่ยนการจัดการรายละเอียดทั้งหมดของ root เลยนะครับ ครับผมอยู่หน้านี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนได้ทุกอย่างเลยนะครับ ล็อกอินด้วยชื่ออะไร ยู ไอ ดี อะไรนะครับ อยู่ในคลาสไหนนะครับ ถ้าต้องการแก้ไขก็ลบและเปลี่ยนได้เลยนะครับ ถ้าเสร็จสิ้นนะครับ ก็ กดเครื่องหมายโคลอนนะครับ แล้วกด ดับเบิลยู คิว นะครับ ก็จะเป็นการออกจาก Editor ที่ใช้แก้ไขตัวนี้นะครับ ครับ ตอนนี้ก็เราก็ออกมาแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นการเพิ่มผู้ใช้นะครับ เข้าไปในระบบของเรานะครับ โดยใช้คำสั่งนะครับ add user นะครับ ก็จะมีช่องแรกนะครับ ให้ใส่ user ชื่อของ user ที่เราจะเพิ่มเข้าไปนะครับ เป็น test เหมือนเดิมนะครับ อ๋อ ตอนนี้ผม ตั้งไว้แล้วนะครับ เอาชื่อใหม่นะครับ ชื่อมันซ้ำกันนะครับ ตอนนี้ test ศูนย์หนึ่ง ครับผม ก็ full name เลยนะครับ full name ของเราก็ test ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ส่วนนี้นะครับ เป็นส่วน เกี่ยวกับ ให้เป็นค่าเริ่มต้นหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นค่า default ก็กด enter ผ่านไปเลยครับ ตรงนี้จะให้อยู่กลุ่มไหนนะครับ ให้เรา ถ้า user เราต้องการอยู่กลุ่มไหนก็พิมพ์กลุ่มนั้นลงไปเลยนะครับ ครับผม ผมต้องการให้อยู่ในกลุ่มนี้นะครับ ตอนนี้ก็ถามนะครับ ให้อยู่ในกลุ่มนี้หรือเปล่านะครับ ผู้ชายคนนี้อยู่ในกลุ่มที่เราตั้งไว้หรือเปล่าก็ enter ต่อไปเลยนะครับ ตรงนี้จะอยู่ในคลาสไหน ถ้าเป็น default ก็ enter ผ่านไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็ครับ ส่วนของ shell นะครับ ถ้าเป็นค่า default เลยนะครับ enter ผ่านไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็น home directory นะครับ ตาม default เลยนะครับ ครับผม ตอนนี้ยังไม่มี directory ตามนี้นะครับ ก็ให้มันสร้างขึ้นมา เลยนะครับ ก็ enter ผ่านไปเลยครับ ตรงนี้นะครับ เป็นการให้สร้าง password ในการล็อกอินหรือเปล่านะครับ ก็ enter นะครับ ก็คือค่า default เป็น yes นะครับ ตัวนี้จะให้ password มีค่าว่างหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นค่า default ก็คือ no นะครับ ก็ enter ครับ ให้มัน random password ไหม ก็ no นะครับ enter ครับ ค่า default มัน ครับ ตรงนี้ก็ใส่ password ของ user นะครับ ครับ พอใส่เหมือนกัน สอง ช่องเสร็จแล้วนะครับ ต้องการ logout ออกจาก user และสร้างใหม่เลยไหม ก็คือตอนนี้เราเป็น root อยู่นะครับ จะให้ logout ออกแล้วก็สร้างใหม่ตอนนี้เลยไหมก็เป็น no นะครับ อันนี้ก็เป็นการสรุปรายละเอียดทั้งหมดของ user ใหม่ที่เราจะเพิ่มนะครับ ก็ถ้าโอเคก็พิมพ์ y เลยนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ add user successful นะครับ คุณต้องการเพิ่มคนอื่นด้วยหรือไม่นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เพิ่มใครครับ แค่คนเดียวก่อนก็ตอบ no เลยนะครับ ครับ ก็จะเสร็จนะครับ เป็นการ goodbye เลยนะครับ คำสั่งนี้เป็นคำสั่ง clear screen นะครับ คำสั่ง clear นะครับ ก็จะมาเริ่มบรรทัดใหม่ข้างบนเลยครับ ต่อมาครับ เป็นคำสั่งลบ user นะครับ ลบ user ก็ง่ายๆนะครับ พิมพ์ว่า r m user แล้วก็ตามด้วยชื่อ user นั้นนะครับ ครับผม ตอนนี้ก็จะเจอนะครับ ต้องการ remove ไหมก็ตอบ y เลยนะครับ remove ทั้งหมดทั้ง directory เลยไหมก็ y เลยนะครับ เป็นการยืนยันนะครับ ครับผม ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ remove user ศูนย์ หนึ่ง เสร็จแล้วนะครับ คำสั่งต่อไปเป็นคำสั่งพื้นฐานสุดท้ายนะครับ ที่จะสอนในวันนี้นะครับ เป็นคำสั่งปิดเครื่องนะครับ เริ่มต้นนะครับ ถ้าเราไม่ทราบเราใช้งานครั้งแรกก็ลองพิมพ์ง่ายๆครับ shutdown ก่อนนะครับ Enter ดูครับ ปั๊บ ก็จะเห็นนะครับ message วิธี shutdown ก็มีอะไรบ้างนะครับ คำสั่งก็มี shutdown ลบต่างๆนะครับ ตามเงื่อนไขของมันนะครับ ตรงนี้นะครับ เอาง่ายๆเลยนะครับ ใครจะใช้คำสั่งนี้ก็ได้นะครับ เป็นคำสั่งแรกนะครับ S S U T W N ลบ S now ตรงนี้ก็ shutdown เหมือนกันนะครับ ต่อไปคำสั่งต่อมานะครับ ก็ power off นะครับ ตรงนี้ง่ายอยู่ครับ พิมพ์ตามชื่อมาเลยครับ อีกคำสั่งหนึ่งเป็นคำสั่งสุดท้ายนะครับ ที่เป็นคำสั่ง hold นะครับ ครับผมคำสั่งนี้นะครับ ก็เป็นการปิดเครื่องเหมือนกันนะครับ ถ้าเสร็จแล้วก็ปิดต้องการปิดเครื่องก็ enter เลยนะครับ หรือคำสั่ง reboot ก็ reboot อย่างนี้เลยนะครับ ตามชื่อมันเลย ถ้าปิดเครื่องก็ผมใช้คำสั่ง power off นะครับ ครับ นี่ก็เสร็จแล้วครับ ก็จะปิดเครื่องให้เรานะครับ ก็ part นี้ก็สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับการใช้งานเบื้องต้น